สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับผมนะครับเด่นวิรยุทธ์ปักดีจิตนะครับเจ้าที่บริษัทฟุกเทียนก็จำกัดนะครับแล้วก็อยู่กับแม่เพนเนาะ
แม่จันเพนทองคำจ้า
แม่จัน ทองคำก็ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับ
จ้า
ก็มาดูแปลงนาของแม่จันเพน
จ้า
นะครับซึ่งแม่จันเพนก็ใช้ ปุ๋ยผลิตภัณฑ์ของบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด
จ้า
ใช้มาหลายปีเลย
หลายปีจ้า
นี่คือมั่นใจเลยเนาะ
มั่นใจจ้า
นะครับ ก็ มาดูกันนะครับ มาดูข้าวแปลงนี้นะครับ เป็นข้าวนาปังเนาะตอนนี้ก็เดือน
จ้าเป็นข้าวนาปัง
มีนาละ
เดือนมีนาละ
แล้วก็ข้าวกับแม่ จันเพนเนี่ย อันนี้ข้าวกี่วันแล้วครับ
ได้ จะ2 เดือนครั้ง วันที่7นี่แหละจะ2 เดือน
ใกล้แล้วเนาะ
เจ้า
แล้วก็
ได้57 วันก่อน
อู้กับเมืองเลย
57 วัน
ครับ
ได้57 วัน
แล้วก็ใช้ปุ๋ยมาแล้ว2 ครั้ง
2 ครั้ง
เป็นสูตรเร่งต้นทั้ง2 ครั้งเลย
เจ้า
นะครับ
สูตรเร่งต้น2 ครั้งแล้ว
ก็ใช้เป็น ปุ๋ยยูเรีย
ผสมยูเรียกระตุ้นมัน
ยูเรียกระตุ้นแล้วก็ใช้ตัวกรดซิลิคอนของบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดเนาะซึ่งเป็นตัวท่าหนารอง
จ้า 2 ต่อ 1 จ้า
ใช้กรดซิลิคอนอยู่2ส่วน2กระสอบต่อยูเรีย1กระสอบ
จ้า 1จ้า
นะครับก็ถือว่าใช้ปุ๋ยน้อยมากเลยถ้าเฉลี่ยต่อกระสอบเนาะต่อไร่ถือว่าน้อยมากเลย
น้อย ต่อไร่ ไร่หนึ่ง25 กิโลจ้า
โอ้ผสมกรดซิลิคอน2แล้วก็ใช้ยูเรีย1กระสอบเนี่ยแล้วก็ยังมาใช้
ผสม
ผสมปุ๊บ
หารกัน
ครับ
ไร่ละ25 กิโล
โอ้ก็คือใช้ปุ๋ยน้อยคือใช้ปุ๋ยตาเท่าเดิมเลยเท่าที่เคยใช้
จ้า จ้าเท่าเดิม
ถือว่าประหยัดเงินค่าปุ๋ยลงได้เยอะมากเลย
เยอะค่ะ
ผมดูแล้วถ้าบวก2ต่อ1นี่ยูเรีย1กระสอบตกกระต้น2กระสอบเนี่ยน่าจะตกเฉลี่ยกระสอบประมาณ300กว่าหรือว่า400ต้นๆเอง
จ้า
ต่อกระสอบ
จ้า
นะครับก็ถือว่าใช้ปุ๋ยน้อยมากๆนะครับแล้วก็มาดูข้าวนะครับข้าวเป็นไงบ้าง
จ้า
ที่ผมเห็นเนาะ
แต่นอแต่ก็ดี
การแตกกอดีมากเลย
แค่เขียวขจี
นี่การแตกกอมากเลยนะครับนี่อันนี้เข้าประมาณเกือบ60 วันละนี่ดูตอนนี้ชัดเจนเลยครับคือการแตกกอดีนะครับแต่ว่าส่วนที่จะแตกกอดีเนี่ยส่วนที่ทำให้สำเร็จเนี่ยก็คือการแตกรากต้องดีก่อน
จ้า จ้า
เมื่อการแตกรากดีนะครับการแตกรากดีอาหารได้ดี
ได้ดี
กอเขาจะเยอะหน่อเขาก็จะมาเยอะ นะครับหน่อ
นี่ หาอาหารแล้วนี่
นี่ก็หาอาหารแล้วพวกนี้
หาอาหารแล้วนี่จะออกนอแล้ว
ครับ ซึ่งกลุ่มพวกนี้ก็สามารถออกเป็นรวงได้หมดเลย
จะออกมาเป็นรวงเลย
หนึ่งหน่อก็ได้เป็นหนึ่งรวงเลยเนาะ
จ้า
นะครับถือว่าถ้ามีหน่อเยอะกอเยอะก็จะได้รวงดี
นี่จะออกนออยู่นะนี่
ก็จะมีหน่ออีกเนาะ
จะมีก็
เพราะตอนนี้ก็คือข้าวอายุก็ยังได้หน่ออยู่
ยัง
นะครับ
ไม่2 เดือน
แล้วก็ข้าวไม่เป็นเนาะก็คือ
57 วัน
ความเขียว
เขียวขจีเลย
เขียวแบบเขียวสวยเขียวตองทั้งผืนเลย
เขียวใบตั้ง
นะครับเขียวผืนเขียวสวยเขียวตองทั้งผืนเลยแล้วก็
เจ้า
ใบไม่ ใบสวยเนาะถือว่าใบสวย
ใบสวยใบตั้ง
ใบตั้งด้วยเมื่อใบ
เขียว
ถ้าใบตั้งอย่างนี้แสดงว่าการสังเคราะห์แสงดี
จ้าสังเคราะห์แสงดี
นะครับสังเคราะห์แสงดีนะครับแล้วก็เดี๋ยวพออีกช่วงหนึ่งแม่เพนจะใช้สูตรไหนต่อ
13 13 21จ้าแล้วก็เอา
แล้วก็ใช้กรดซิลิคอนผสมกันเหมือนเดิมแต่ว่าอัตราส่วนจะเปลี่ยนไปก็คือใช้
จ้า ผสมจ้า จ้า
13 31 2 ส่วน
จ้า
ต่อกรดซิลิคอน 1 ส่วน
จ้า
เรานี้จะสลับกันจะเน้นตัว
จ้า
13 3 21 ซึ่งมีตัวท้ายเยอะซึ่งเป็นตัวที่จะสร้างเม็ดสร้างรวงมาเพิ่มอีกหน่อยนึงแต่ว่ายังกรดซิลิคอนก็ทิ้งไม่ได้
จ้า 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 ไม่ได้
ต้องมาผสมกัน
จ้า
นะครับก็เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวแม่เพนก็จะผสมกรดซิลิคอนร่วมกับตัว 13 3 21 อัตรา2 ต่อ 1นะครับก็
เจ้า
ตอนนี้คือแม่เพนเนี่ยทำแบบนี้ทำสูตรแบบนี้คล้ายๆอย่างนี้มาแล้วประมาณ
เจ้า
3-4 ปีแล้ว
จ้า
นะครับแล้วเป็นไงบ้างผลผลิตแปลงนี้เองแปลงนี้ กี่ไร่
ดี
ปีนี้กี่ไร่
อันแปลงนี้18 ไร่
18 ไร่
จ้ะ
ได้ข้าวกี่ตัน ต่อ
20 กว่าตัน
20 กว่าตัน
จ้ะ
ก็คือไร่ละตันกว่าเลย
จ้ะ
นะครับถือว่า เยอะมากเลย
เยอะ
เยอะมากเลย ไม่ใช่น้อยเยอะเยอะมากนะครับเพราะปกติแล้วเฉลี่ยเนี่ยข้าวเนี่ยก็คงประมาณ70
จ้ะ
ถังเป็น10 หลังก็ถือว่าดีแล้ว
ดี
แต่นี่คือไร่ละตันกว่า
ได้เยอะ <laughs> ได้ตันกว่า
แล้วก็ใช้ปุ๋ยน้อยมากนะครับ
น้อย
น้อยมากๆเพราะว่า ใช้กรดซิลิคอนผสมช่วงเล็กทั้งสองกระสอบต่อเคมี1ส่วน
จ้า
ก็คือใช้ปุ๋ยน้อยมากแล้วก็ ที่ผมเห็นความเขียวตัวนี้มันเขียวไปตั้งแล้วโรคแมลงเนี่ยใบเนี่ยไม่ได้โดนทำลายเลย
ไม่เลยเพราะมันคุม
คือแม
แมงไม่มา
ลงไม่มาเลย
ไม่มาเลย
คือการเจาะทำลายถือว่าเพราะว่ากรดซิลิคอนทำให้ผนังเซลล์เข้าเนาะมันสมบูรณ์เนาะการทำลายของแมลงได้ยากแล้วก็การที่ใบตั้งเนี่ยแมลงมันแอบไม่ได้
เพราะ เออ เออ แอไม่ได้มันตั้ง
เจอแดดเจออะไรมันก็ไม่ค่อยชอบอยู่หนีไปหมดเลย
มันเจอแดดหนีไปหมดเลย <laughs> มันกลัว
นะครับ กลัวแล้วก็
มันกลัว
ดินเนาะดินก็โอ้ก็สังเกตไส้เดือน
ดินร่วนซุย ดิน
นี่เมนูเนาะมูโน่เนาะ
เนี่ย
โอ้รากก็เยอะ
อย่างเงี้ย
ขี้ไส้เดือนก็เยอะ
เนาะขี้ไส้เดือนเยอะ
ถือว่าไส้เดือนก็เป็นปุ๋ยอย่างหนึ่งนะครับจะเป็นปุ๋ยทางดินอีกอย่างหนึ่งขี้ไส้เดือนมูลไส้เดือนก็เป็นปุ๋ยที่ให้ตัวกลางเยอะการแตกรากแต่กอก็มาจากปุ๋ยตัวนั้นด้วยแต่เกิดจากตัวกรดซิลิคอนนะเพราะกรดซิลิคอนมันก็จะมีตัว
กะ อ๋อ
จุลินทรีย์ต่างๆแล้วก็จะมีพวกอ่านรองต่างที่มันเป็นอาหารไส้เดือนได้เนาะ
อ๋ อ อ๋อเอากรดซิลิคอนใส่นั่นนะ
นอก ครับ
ขี้เดือนออกมาเยอะน้อยๆนี่ มันจะร่อนมันจะปรุงหากมันนี่
ใช่แล้วมันเหมือนกับทำให้ดินซุยเหมือนเนี้ยมันกินปุ๊บเนี่ยไส้เดือนมันทำให้ดินโป่งขึ้น
เออ เออ
พอโป่งพุ่นปุ๊บเนี่ยรากข้าวเนี่ยมันไปง่ายขึ้นเนาะ
อ๋ออ๋อ
พอรากข้าวไปง่ายขึ้นปุ๊บเนี่ยมันรากมันเยอะพอรากเยอะการกินอาหารก็ได้เยอะ
อ๋อ
พออาหารได้เยอะปุ๊บเนี่ย ข้าวก็ใบตั้งสังก็แสงดีเอาอาหารดูดได้เยอะ
เออ เออ
ผลผลิตข้าวไม่ได้สูงเลย
เออสูงโน่น
10 ถือว่า
โน่น
ไร่ละตั
ตั้นกว่า
นกว่า
เออ
ทุกปีเลย
ทุกปีเลย
นี่นะเลยนะครับก็
เออ
ถือว่าสุดยอดมากนะครับก็วันนี้
สุดยอด
สุดยอดมากเลยก็ผมชอบกอข้าวมันเยอะเนาะดีมากนะครับก็เดี๋ยววันนี้ขอบคุณแม่มากเดี๋ยวอากาศร้อนละเดี๋ยวจะไม่สบาย
เออ อ๋อ จ้า
นะครับก็
เออ
ขอบคุณแม่มากที่ให้ข้อมูลดีๆเนาะเมื่อกี้ทำคลิปไปแล้วอันนี้ก็คือไลฟ์สดนะครับเพื่อจะให้เห็นข้าวรากข้าวชัดเจนนะครับก็ฝากปุ๋ยดีๆด้วยปุ๋ยกรดซิลิคอนของบริษัทฟุกเทคกรุ๊ปจำกัดนะครับอย่าลืมนะครับเบอร์โทรนะครับ0994145653นะครับเด่นวิรยุทธ์ปกิจิตนะครับผมวันนี้ขอบคุณแม่มากนะครับผม
จ้า จ้าขอบคุณค่ะ
นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
จ้าขอบคุณค่ะ